ครับเรือลำนี้คุณลูกค้าส่งมา up นะครับจากมอเตอร์หนึ่งแปดศูนย์นะครับเป็นเวอร์ชันแรกๆที่ผมผลิตออกมาจำหน่ายนะครับทีนี้คุณลูกค้าบอกว่าพี่ up ชุดไฟให้ผมหน่อยนะครับก็เลยเปลี่ยนชุดของ Speed นะครับกับมอเตอร์แล้วก็แบตนะครับจากของเดิมสองเซลล์นะครับใส่สามเซลล์ให้นะครับหางก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ servo ก็ยังเป็นของเดิมอยู่นะครับ คุณลูกค้าไม่ได้ให้ receipt ผมมานะอันนี้ผมทดสอบให้ก่อนนะครับ แรงกว่าเดิมนะครับโอเคมาเดี๋ยวทดสอบเบาๆก่อนส่งดีกว่าเอาละมาเดี๋ยวเราเบาๆก่อนนะครับ เช็คซ้ายขวานะครับ ลูกค้าบอกอยากอยากจะแรงๆจัดให้อุ้ยปลาเต็มเลย โอเคนะ อ่านะครับอย่างนี้ โอ้ย ตัดโค้งมา โอ้โอเค ผมลองให้ไปเลยนะครับโอเคนะ ดู top speed กันดีกว่า โอ้ได้กดเต็มเต็ม โอเค เรียบร้อยนะครับลองเบาๆในเลยขอซัดสักนิดนึงนะครับ มันจริงๆ